ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเราให้
มีคำถามจะบอก
มีคำถาม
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 มีคำถาม วันนี้ทุกคนมีความสุขไหมคะ จริงไหม พวกเราก็มีความสุขเหมือนกัน เอ้าร้องให้ทำไม ค่ะ
โมบาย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 
โอเคก็ขอพูดเลยนะคะโอเคดิฉันนางสาวพิมรภัส ผดุงวัฒนะโชค ขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ตั้งแต่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย
โมบาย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 
ไม่ว่าฉันจะทุกข์ไม่ว่าฉันจะมีความสุขกับอะไรยังไง